สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับพี่อิ๋วนะคะ YouTube MYCUP Channel เพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเมนูเครื่องดื่มกันอีกแล้วนะคะ และหลังจากที่น้องมิลลินะคะ พาเมนูข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นเวทีคอนเสิร์ต วันนี้พี่อิ๋วก็จะมาแนะนำเมนูข้าวเหนียวมะม่วงปั่นค่ะ เพราะว่าเป็นเทรนด์ฮิตติดกระแสนะคะ หลังจากทานแบบเป็นขนมหวานแล้วเรามาทำแบบข้าวเหนียวมะม่วงที่เป็นเมนูปั่นเมนูเครื่องดื่มกันค่ะ ก็ต้องบอกว่าเครื่องดื่มเมนูข้าวเหนียวมะม่วงปั่นหรือข้าวเหนียวมะม่วงสมูทตี้นี้นะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมหวานมันนะคะ ไม่แพ้กับเมนูขนมหวานที่เป็นข้าวเหนียวมะม่วงทั่วไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมก็ไม่ยากเลยค่ะ มีมะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะคะ มีข้าวเหนียวมูน วันนี้พี่อิ๋วใช้เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ กะทิค่ะ นมข้นหวาน นมข้นจืด และน้ำแข็งค่ะ สูตรนี้สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงโถปั่นไปเลยนะคะเพื่อนๆ ใช้น้ำแข็งเต็มแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ 70 ml ค่ะ เพื่อให้ได้รสชาติของความเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ใส่นมข้นหวานอยู่ที่ 40 ml ค่ะเพื่อนๆ สำหรับความหวานนะคะ เพื่อนๆต้องดูความหวานจากเนื้อมะม่วงก่อนนะคะ ถ้าหวานมากเราก็สามารถลดปริมาณลงได้ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ เพิ่มความมันเข้าไปอีกที่ 30 ml หลังจากนั้นพี่อิ๋วก็จะกดปั่นไปก่อนนะคะ ให้น้ำแข็งและส่วนผสมของกะทินมข้นหวานนมข้นจืดเข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยเนื้อมะม่วงนะคะ อยู่ที่ปริมาณ 200 กรัมค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปแล้วก็กดปั่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เขารวมเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูค่ะ เนื้อน้ำปั่นของเรานะคะ เนื้อมะม่วงสมูทตี้นะคะ เนื้อมะม่วงปั่น บอกเลยว่าเมนูนี้นะคะ อร่อยไม่แพ้กับเมนูขนมหวานเลยค่ะ สำหรับเอามาทำเป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ เพื่อนๆ สีสันสวยค่ะ แล้วก็น่าทานมากๆเลย ปั่นเสร็จแล้วก็มาเทเสิร์ฟใส่แก้วได้เลยนะคะ พี่อิ๋วจะเทไม่เต็มแก้วนะคะ จะเหลือด้านบนไว้นิดนึงนะคะ สำหรับตกแต่งค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยข้าวเหนียวมูนนะคะ วันนี้ใช้เป็นข้าวเหนียวดำมูนนะคะ ข้าวเหนียวดำนะคะ มูนกับน้ำกะทิค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะตกแต่งด้วยเนื้อมะม่วงหั่นเต๋านะคะ สำหรับการตกแต่งนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่ไอเดียเลยค่ะ จะตกแต่งแบบไหนได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่อยู่ก็มาแนะนำเป็นอีกหนึ่งไอเดียค่ะ กับเมนูข้าวเหนียวมะม่วงสมูทตี้นะคะ ก็จะเข้ากับหน้าร้อนๆหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ทานเย็นชื่นใจนะคะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ กับเมนูนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงสมูทตี้ค่ะ อร่อยหวานมันกลมกล่อมนะคะ สำหรับใครชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มน้ำเชื่อมหรือเพิ่มนมข้นหวานไปได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูความหวานของเนื้อมะม่วงที่เราใช้ปั่นด้วยค่ะ พี่อิ๋วก็มาแนะนำเป็นแนวทางนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะ น่าทานมากๆ มาทานด้วยกันนะคะ ท้ายคลิปนี้พี่อิ๋วก็คำนวณต้นทุนไว้ให้เหมือนเดิมค่ะ เผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปต่อยอดในการสร้างอาชีพนะคะ ยิ่งตอนนี้นะคะ เทรนด์ข้าวเหนียวมะม่วงกำลังฮิตนะคะ สำหรับร้านน้ำร้านเครื่องดื่มอย่างเราก็สามารถนำมาทำเป็นข้าวเหนียวมะม่วงปั่นหรือข้าวเหนียวมะม่วงสมูทตี้ได้ เป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดประจำร้านค่ะ จะทำทานทำขายได้หมดเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ เมนูคลายร้อนอีกหนึ่งเมนูค่ะ เมนูข้าวเหนียวมะม่วงสมูทตี้ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วย เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปและสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆ จาก YouTube MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพนะคะ สวัสดีค่ะ